ทุกคนนุกพาทุกคนมาเกาหลีทริปที่กาญจนบุรี เฮ้ยสวยอ่ะเอ้ยพอเป็นมุมนี้สวยมากอะดูดิ แล้วก็จะมีให้เช่าชุดฮันบก ฮันยงอาเซโยอยากเปลี่ยนชุดนะคะ ก็มาสามารถห้องตรงนี้ได้เลย เขามี reference ด้วย เราจะแต่งนี้เลยเหรอ เฮ้ยเกาหลีมากอะ
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกพาทุกคนมาเกาหลีทริปที่กาญจนบุรี ก็คือเราอยู่ถึงที่แล้วแหละ จะให้ดูว่ามีความเกาหลีแล้ว เออนี่นะคะ มีค่าเข้าด้วยนะคะ คนโต เจ็ดสิบ บาท ส่วนเด็ก สามสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในนะคะ มีอะไรให้ทำบ้าง ส่วนใหญ่เขาก็มาถ่ายรูปกันนะ ถ้าแวะที่กาญเนี่ย แล้วก็จะมีให้เช่าชุดฮันบก ฮันยงอาเซโย เฮซเซโยค่าเช่าชุดอยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวยังไงตามไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไร แต่ที่แน่ๆตอนนี้ที่รู้เลยนะ ร้อนมาก เอาจริงนะ บรรยากาศโคตรร้อนเลยวะ คือแบบ เอิมหรือเราควรมาเย็นกว่านี้อะไรอย่างนี้เหรอ แต่มันมันให้ feel แบบเคยดูซีรีส์เกาหลีอยู่ เออ มันให้ feel แบบว่า อย่างนั้นอยู่นะ ทุกคนดูเขาเฮ้ยเขา detail นะเนี่ย น่ารักปะ คือมันได้ feel แบบ เอ้ยเหมือนเกาหลีอยู่นะตรงเนี้ย ส่วนบรรยากาศเห็นปะ คือมันได้เพราะมันมีความภูเขาอะแล้วทุกคนดูนะ ภูเขามันมีความแบบ ดูดิ ฮาโชไม่โช เกาหลี มันร้อนจังวะ เกาหลีเมืองไทยก็จะประมาณนี้นะคะ เหงื่อแตก เฮ้ยสวยอ่ะเอ้ยพอเป็นมุมนี้สวยมากอะดูดิ สวยแบบร้อนๆอะอันนี้นะคะ ถ้าใครมาแล้วอยากเปลี่ยนชุดนะคะ ก็มาสามารถห้องตรงนี้ได้เลย ชุดละสองร้อยบาท นี่ค่าเช่าชุดสองร้อยเราสามารถมาเลือกพ็อปได้ตรงนี้เลย แล้วก็ชุดเลือกไปเลยจ้า เยอะแยะไปหมดเลย แล้วแต่เลือกเลย มีร่มมีอะไรด้วย นี่อะค่ะเขามี reference ด้วย เราจะแต่งนี้เลยเหรอ อากาศไม่ไหวนะเว้ย คืออากาศร้อนมาก เอาพอดีละกัน เดี๋ยวยังไงไปแปลงโฉมแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ เฮ้ย เกาหลีมากอะ <laughs> เขาขำเลย สวัสดีค่ะ สนุกนะคะ ชอบรำชอบเต้นพอใจแล้วค่ะนะคะ ในอุณหภูมิที่ร้อนมากๆนะคะ เราก็ยังถ่ายรูปกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ คือจะบอกว่าโคตรร้อนเลย คือแนะนำให้มาเย็นๆบ่ายๆ แต่มุมสวยมาก สวยมากจริงๆ ขนาดร้อนยังสวยอะคิดดูดิ เดี๋ยวเรานะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวคือรูปให้ดูแล้วเราก็จะไปหาอะไรกินนะ ที่นี่เขาก็มีของกินด้วย เดี๋ยวยังไงไปถ่ายรูปให้เสร็จเลยแล้วเดี๋ยวคือรูปให้ดูค่ะ นี่นะคะทุกคนถ้าใครมาแล้วหิวก็สามารถสั่งได้ด้วย มีแบบของเกาหลีกินเต็มเลย ข้าวผัดไก่ทาริยากิ นี่เป็นไง ไก่ทอดวอนแดซอง วอนแดซองใช่ไหมคะ เป็นเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องดื่มนะคะ นี่นะคะทุกคนเป็นเมนูที่เขาแนะนำนะ ติดดาวไว้ วอนแดซอง ลองกินหน่อยแล้วกัน ข้าวเปล่า อันนี้ร้อยห้าสิบบาท เผ็ดว่ะโอเคค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะหนูก็ขอจบแค่นี้ละกัน เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรนอกจากถ่ายรูปแล้วก็กินก็แค่นี้เลยก็ให้ feel แบบว่ามาการไม่รู้จะไปไหน ที่นี่ก็เป็นอีก choice หนึ่งนะที่หนูว่ามาแล้วก็มาลองดูเปิดประสบการณ์สนุกดีคือแบบแต่งตัวแล้วแบบว่ามันมันน่ารักใช่เลยนะมุมแต่ละมุมเหมือนจะแบบไม่มีอะไรแต่พอถ่ายปุ๊บมันน่ารักเว้ยเออนั่นแหละ ก็ที่นี่นะคะเขาเปิดทุกวันเลยปิดหกโมงเย็นนะคะ ก็สามารถมาได้เลยใครอยากมาเนี่ยเดี๋ยวหนูทิ้งพิกัดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะนุกฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กด Super Thanks นะคะ คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนรอติดตามเลย บ๊ายบาย